อาการมันก็คือจะเปิด ขึ้นมาแล้วมีโลโก้ก็น่าจะทั่วประเทศนะอ่ามันจะเป็นอาการอย่างนี้นะฮะค้างโลโก้อย่างนี้แล้วสักพักหนึ่งมันจะดับโหลดใส่เครื่อง ที่ยัง ที่เสียอยู่นะฮะโดยไม่ต้องใช้คอมแล้วเพราะตัวนี้เราเราทำไปแล้วนะฮะโดยใช้สายตัวนี้เขาเรียกว่าสาย P ทู P นะฮะสาย P ทู P สวัสดีครับ จากพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์นนทบุรีนะช่างนนท์นะครับพัฒนาช่างนนท์นะตอนนี้มาดูเครื่อง โอ เค เอ็กซ์ นะฮะที่กำลังมีปัญหา กันมากมายเลยนะฮะว่า อาการมันก็คือจะเปิด ขึ้นมาแล้วมีโลโก้ นะฮะเดี๋ยวดูมันจะมีโลโก้ขึ้นมาแล้วมันก็จะดับ นะเป็นกันเยอะมากนะฮะ ก็น่าจะทั่วประเทศนะอ่ามันจะเป็นอาการอย่างนี้นะฮะ ค้างโลโก้อย่างนี้แล้วสักพักหนึ่งมันจะดับ นะมันทำให้ดูไม่ได้นะฮะ อ่าตอนนี้ดูไม่ได้แล้วครับโอเค นะฮะ วิธีแก้ก็คือ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วก็คือ อ่าลงลงซอฟต์แวร์ใหม่นะฮะลงซอฟต์แวร์ โอ เค เอ็กซ์ ใหม่แปลงร่างเป็นผมใช้ซอฟต์แวร์ตัวแม่เป็นของไอเดียนะฮะแปลงร่างเข้ามาให้มันใช้ได้ ตัวนี้คือแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดู นะฮะ แปลงร่างเป็นเป็นเอ่อเฟิร์มแวร์ของไอเดียนะฮะ อ่าพอแปลงร่างปุ๊บคราวนี้มันจะใช้ได้เลย ทั้ง C ทั้งจานใหญ่จานเล็กได้หมดนะฮะอันนี้เป็น C band นะฮะ อ่า C band นะฮะทุกช่องช่องสามช่องห้า อะไรได้หมด ที่เขาว่าเดือนเจ็ดอะไรมันจะหายอ่ะนะฮะผมผมคิดว่าถ้าหายเนี่ยก็คือกลุ่มพวกหนึ่งถึงสามสิบหกเนี่ยยังดูได้แน่นอนนะฮะส่วนไอ้ช่องขายของอะไรที่มันอยู่ในความถี่ของ พี เอส ไอ เขาอาจจะดูไม่ได้อันนั้นก็ช่างช่างเขาเพราะเขาเปลี่ยนเป็นระบบ เอช ดี นะฮะส่วนไอ้พวกนี้ฟรีทีวีนี้ยังดูได้แน่นอน นะครับก็ดูไปเรื่อยๆ นะครับคราวนี้คราวนี้เราเราจะมาทำไอ้นี่ให้ดู เราจะมาทำเขาเรียกว่า P ทู P นะฮะจะเอาสัญญาณที่เรา เราแปลงร่างเรียบร้อยแล้ว มาโหลดใส่เครื่อง ที่ยัง ที่เสียอยู่นะฮะโดยไม่ต้องใช้คอมแล้วเพราะตัวนี้เราเราทำไปแล้วนะฮะโดยใช้สายตัวนี้เขาเรียกว่าสาย P ทู P นะฮะสาย P ทู P ของพัฒนาจะเป็นสายเส้นอย่างนี้นะฮะ เส้นอย่างนี้อย่างนี้มันจะมีหลายแบบนะฮะแต่ของเราทำเป็นแบบนี้นะฮะเวลาใส่ก็คือตัวแม่นะฮะให้ฝั่งสายตรงเนี้ยสายตรงนี้นะฮะ ชิดชิดฝั่งไอ้แจ็คตัวนี้นะฮะเวลาเสียบเข้าไป ตรงนี้มันจะมีสี่ขานะ แต่สายมันมีสามเส้นให้เราชิดอย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไปนะฮะ อันนี้คือตัวแม่นะฮะ ตัวลูกก็เหมือนกัน ต่ออย่างนี้ชิดเข้าไปนะชิดอย่างนี้ ดูดีๆนะ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า โดยใช้เงินถูกๆนะ สายเส้นนี้ไม่กี่สิบบาทนะฮะ หลักสิบบาทเอง อันนี้เขาเรียกระบบ P ทู P นะฮะ คือโอนข้อมูลเครื่องแม่ที่เราแปลงร่างเรียบร้อยแล้ว มาที่เครื่องลูก อ่า โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยเนาะนะฮะ ตอนนี้มันเกิดซันอัปเดตก่อน อ่า นะฮะ ตัวแม่เราเปิดปกติเรียบร้อย เสียบ เสียบแล้วก็เปิด เปิด เปิดขึ้นจอให้เรียบร้อยนะ ส่วนตัวลูกยังไม่ต้องเสียบสายนะฮะ ต่อสาย P ทู P ให้เรียบร้อย แต่ยังไม่ต้องเสียบสายนะฮะ เราเข้าเมนูนะฮะ เครื่องอันนี้ทำได้ทั้ง โอ เค เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ โอ เค เอส เก้า หรือเครื่องที่เป็นสไตล์เมนูแบบนี้ทำเหมือนกันเลย ทุกยี่ห้อนะฮะ อ่า เรากดเมนูเข้าไปแล้วเราก็เลือกมาที่ อ่า เครื่องมือ ตรงนี้ดูเครื่องมือนะฮะ แล้วก็เลือกแถบสีมาที่อัปเกรดซอฟต์แวร์นะฮะ ดูไปช้าๆนะฮะ กดโอเค เขาจะให้ใส่ password เราใส่ศูนย์สี่ตัวนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ศูนย์สี่ตัวแล้วจะเข้าเมนูนี้นะครับ เลือก upgrade type บรรทัดบนนะฮะ เป็น P ทู P นะฮะ P ทู P อ่า ตรงนี้เลือกเป็นทั้งหมดนะฮะ แล้วก็กดเริ่ม อันนี้เป็นการถ่ายข้อมูลจากตัวแม่ที่แปลงร่างแล้วมาตัวลูกที่มีปัญหานะฮะ อ่า ใครที่ไม่ถนัดคอมก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะฮะ พอกดโอเคปุ๊บ คราวนี้เรามาเสียบปลั๊กตัวลูกนะ ปลั๊กตัวลูก อันนี้เป็นปลั๊กตัวลูก ปลั๊กไฟนะฮะ เสียบปุ๊บ อ่า เดี๋ยวเขาจะทำการโอนถ่ายข้อมูลของตัวแม่ซึ่งใช้ได้อยู่แปลงร่าง แปลงร่างเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า มันจะขึ้น connect แล้วนะฮะ อ่า ตรงแถบสีจะวิ่งแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ยเขากำลังถ่ายข้อมูลจากตัวนี้ลงตัวล่างแล้วนะฮะ ลงตัวลูกแล้ว ตัวที่มีปัญหา พอถ่ายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกระบบ ระบบ P ทู P นะฮะ สายเส้นนี้เส้นละ สามสิบ บาทเองนะฮะ ใช้งานได้เลย เพื่อนช่างท่านไหนที่ไม่ค่อยถนัดคอมก็คือทำตัวแม่ให้ได้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาสาย P ทู P ตัวเนี้ยไปบริการลูกค้าถึงบ้านได้เลย โดยไม่ต้องใช้คอมนะฮะ ก็จะสะดวก สำหรับบางคนไม่ไม่ไม่ชำนาญเรื่องคอมก็ต้องใช้วิธีนี้นะฮะ แต่ต้องมีอย่าลืมนะต้องมีตัวแม่ที่แปลงร่างให้เรียบร้อยแล้วนะ แปลงร่างเป็นไฟล์ โอ ที เอ ของของผมแปลงเป็นของค่ายไอเดีย นะแปลงใช้ได้แล้วเราก็เอาไปใช้วิธีนี้ได้ โดยไม่ต้องไปซื้อสายโหลดที่มีหลายๆเส้นแล้วก็ต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์นะฮะ สายเส้นนี้ก็ไม่แพงนะเส้นละสามสิบบาทสาย P ทู พี อ่ะเราจะทำไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ อ่าของ PSI ก็จะเป็นสายสีเขียวๆอย่างนี้ นะฮะถ้าของไอเดียพวกไอเดียไทแซดก็จะเป็นสายฟ้าๆแบบนี้ นะครับ
อ่ามา
อ่าเสร็จแล้วอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวลูกเมื่อกี้หนึ่งที่ว่ามันดูไม่ได้มันจะใช้ได้ไหมนะครับ มาดูกันนะครับอันนี้เป็นตัวแม่นะผมถอดออกละถอดสายออกได้เลย นะครับ อ่าถอดสายตัวแม่อ่าอันนี้เป็นตัวลูกเนาะ ตัวลูกอ่าตัวลูกก็ถอดสายได้ นะครับตัวลูกเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดู อ่าเมื่อกี้ตัวนี้มีปัญหานะฮะอ่าเราลองมาเสียบดูใหม่ดูว่าจะได้ไหม นี่เป็นตัวแม่นะครับตัวแม่เอาออกไปแล้ว อ่าโหลดมาได้แล้วคราวนี้ โลโก้จะเปลี่ยนแล้วนะฮะเป็นเป็นของค่ายติ๊ก อ่าอันนี้ตัวลูกใช้ได้แล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือเราไม่ต้องไปใช้คอมพิวเตอร์เลยเราใช้ตัวแม่ที่แปลงร่างเรียบร้อยแล้วมาทำ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามัน auto ซี เค ยู จริงไหมตอนนี้รับจากจานใหญ่จานใหญ่ไทยคม C band เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบเป็น เค ยู ให้ดู นะไหนๆรีวิวแล้วก็เอาทีเดียวเลย นะว่ามันเป็น auto จริงไหม คือสามารถใช้ได้ทั้งจานใหญ่จานเล็กอันนี้เป็นจานแดงแล้วนะฮะ จาน เค ยู แล้ว อ่าเดี๋ยวดูนะเขาเช็ค โอ ที เอ แล้ว เขาเช็คตอนนี้เดี๋ยวเขากำลังจะเช็คค่าหัวว่าค่าหัวตอนนี้มันเป็นหัวของจานดำใหญ่หรือจานเล็ก ถ้าเป็นจานเล็กเดี๋ยวเขาจะจะโหลดให้เลย เพราะฉะนั้นไอ้ไฟล์ที่เราทำเนี่ยก็คือลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งจานดำใหญ่หรือจานเล็กทั้งหลายนะหายมาโหลดแล้วครับ ไฟล์ที่เราแปลงร่างมาเนี่ยจะค่อนข้าง ดีมีคุณภาพนะฮะก็คือโหลดได้ทั้งจานใหญ่จานเล็กได้หมด เวลาเราไปใช้จริงๆก็คือขอให้จานเรามีปรับได้มาตรฐานอ่ะคุณภาพความแรงได้มาตรฐานปุ๊บเนี่ย เครื่องเขาเช็คปุ๊บเขา โอ ที เอ ให้เองเลย อันนี้เขาเรียก โอ ที เอ นะฮะ ก็เพื่อนช่างท่านไหนที่ไม่ชำนาญเรื่องคอมก็ใช้วิธีนี้ดีกว่า เวลาทำเครื่องแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถยกเครื่องแม่ไปทำ โอ P ทู พี แบบนี้ที่บ้านลูกค้าได้เลยนะ ไม่ต้องใช้คอม ไม่ต้องยกคอมไป ไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่า เสียเวลานะฮะ เห็นไหม อันนี้เป็น เค ยู แล้วนะฮะ ไทยคม เค ยู เห็นไหมฮะ รับได้เหมือนกัน อ่า โอเคนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่พัฒนานนทบุรี ไอ ดี ไลน์ ก็ พี ที เอ็น เอ ศูนย์ เก้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ